ไอแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาพูดถึง monster อีกตัวหนึ่งที่มีการปรับ skill เนี่ยมานานแล้วนะครับ แล้วก็วันได้เพิ่งการลองเล่นทำ rune มาแล้วก็รู้สึกว่าเออสนุกดีว่ะ วันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับผมให้กับเพื่อนๆที่แบบอยากจะลองก้าวเข้าสู่ RTA แบบวัยรุ่นสายซิ่งมาลองเล่นดูนะครับผมอ่ะจริงต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งลองเล่นน้องเหมือนกันนะวันนี้เลยโดยตรงนะแล้วก็ทำ rune ยังไม่ได้ดีพอสักเท่าไหร่นะครับก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเวลาเห็นไลค์เยอะๆรู้สึกแบบมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะฮะก็มาเริ่มกันนะครับ เอ่อตัวที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวของพู่กันไฟนั่นเองครับจริงๆมันปรับมานานแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าผมเพิ่งได้มีโอกาสได้ลองเล่นดูแล้วลองสัมผัสดูรู้สึกว่าเออมันสวยมันเท่ดีว่ะทุกคนมันเฟี้ยวฟ้าวกระเจียวเรืองแสงว่ะเฮ้ยหนุ่มอะไรเงี้ยเออแล้วก็ พู่กันไฟเนี่ย rune ที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นสาย speed นะก็เน้นซิ่งซิ่งไวๆนะครับผมอ่ะก็จะเป็น swift นะครับผมกับอะไรก็ได้นะครับอันนี้จริงๆผมพยายามหาหิน เอช พี เข้าให้น้องอยู่นะครับแต่ว่าแบบมันยังหาไม่ได้นะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหม ผมพยายามหา เอช พี ให้น้องอยู่แต่ว่าแบบน้องหาโบได้เลยในสูเนี่ยถ้าได้ เอช พี มาก็น่าจะลั่นอยู่นะครับแต่ว่าไว้ก่อนฟาร์มยังไม่ได้นะครับผมอ่ะช่องที่สี่ก็จะเป็น เอช พี นะครับอ่าแล้วก็หนึ่งสามห้าก็เน้นไปทาง speed เยอะๆครับอืมช่องที่เอ่อสี่กับหกเนี่ยเป็นค่าอะไรก็ได้เน้นความไวเข้ามาสู้นะครับผมอันนี้มีหน้าที่คือเร็วที่สุดนะครับส่วน artifact ครับก็เป็นการธาตุน้ำนะครับแล้วก็ skill สองแม่นยำเพราะว่าเอออย่าง skill สองเนี่ยมันหุบไม่ค่อยมันไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่เงี้ยดังนั้นอ่ะผมก็เลยจะต้องพยายามใส่โฟกัสที่ skill สองแม่นยำเนาะอืม มาอธิบาย skill กันบ้างครับผมพู่กันธาตุไฟเนี่ย skill ที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการตีแล้วก็ลดเกจของศัตรูได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตีลดเกจได้ skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ที่โกงมากนะครับน้องเนี่ยจะเป็นการผนึกนะครับผมศัตรูเป้าหมายเนี่ยใส่รูปภาพนะครับผมซึ่งไอการผนึกตรงเนี้ยนะครับผมมันจะมีระยะเวลานานตามค่า speed ของเรายิ่ง speed ของเราเร็วเท่าไหร่เนี่ยผมไอการผนึกเนี่ยมันก็จะผนึกศัตรูนานมากๆคือแบบผมเคยเห็น speed บางคนอ่ะเร็วมากๆถึงขั้นแบบกด skill สองแล้วแบบพี่แกได้เล่น turn จน skill สองกลับมาอีกรอบนึงอ่ะแล้วแบบฝั่งตรงข้ามเพิ่งคายเออเพิ่งถูกคายออกมานั่นเองครับดังนั้นตัวของพู่กันไฟเองก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆใช้คำว่ามากๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะ skill สองคือหุบแล้วแบบออกจากมิติควอนตัมไปเลยแล้วเก่งจัดนะครับผมอ่ะแต่ว่าไอตัวของ skill สองเนี่ยมันจะแพ้ ดี เค ลมมากๆเนาะเพราะว่าตัวของ ดี เค ลมอ่ะ skill อ่ะ skill ของมันอ่ะ skill ติดตัวมันจะมีการจำกัด speed ของเออศัตรูไว้แล้วก็พรรคพวกเราไว้นะครับผม turn order ยังออกปกตินะครับแต่ว่าในเรื่องของความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบเพี้ยนๆหน่อยอะไรครับดังนั้นเนี่ยตัวของเอ่อพู่กันไฟอ่ะจะไม่ค่อยชอบตัวของ ดี เค ลมเลยนั่นเองนะครับใครที่แบบเล่นสายตัวของ ดี เค ลมอยู่เงี้ยเออเล่นแบบพู่กันไฟอยู่พยายามแนะนำให้แบน ดี เค ลมจะดีมากๆนะครับผมอ่าและที่สำคัญครับเวลาที่กด skill สองเนี่ยมันจะสามารถได้ turn ต่อทันทีเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับอืม ต่อไปครับผมสำหรับตัวของ skill ที่สามครับ skill ที่สามครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวเลยนะฮะเราก็จะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม buff ดาบให้กับพรรคพวกเราเนี่ยเป็นเวลาสอง turn นะครับแล้วก็จะเป็นการเร่งเกจให้กับพรรคพวกเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่คือไคลแม็กของพู่กันไฟนะครับมันทำให้ตัวของพู่กันไฟเนี่ยสามารถที่จะเล่นทีม speed ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ leader ครับเป็นการเพิ่มพลัง เอ ที เค นะครับให้กับ monster ธาตุไฟในทีมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลา awake นะครับผมจะได้ค่าความแม่นยำถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับอ่ะ stat ก็ประมาณนี้จริงๆ stat ผมไม่สวยนะยังยังไปต่อได้อีกเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังยังทำ rune ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับผมอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู replay กันบ้างบ้างว่าเอ้ย wankung หยิบ replay เป็นยังไงบ้างนะครับผมจริงๆผมเล่นมาแบบสายสายสายรันลี่เยอะพอสมควรนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่าพู่กันไฟของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าคือมันหุบศัตรูแล้วแบบอยู่หมัดเลยทุกคนจริงอืม นี่อันนี้ทีมที่ผมเล่นนะครับอันนี้จะเกมอาจจะช้าหน่อยนะครับผมขออนุญาตไปไวๆเลยแล้วกันนะครับอืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมถ้าเจอต้านทานก็เหงาหน่อยนะครับผม อันนี้โดนรี skill นะแล้วก็พู่กันไฟอ่ะมันค่อนข้างที่จะแพ้ตัวรี skill มากๆอย่างแบบโอลิเวอร์ธาตุเอ่อธาตุลมหรือจินธาตุไฟอย่างเงี้ยมันจะแพ้มากตัวไหนก็ตามที่มีการรี skill เนี่ยน้องจะไม่ค่อยชอบเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้น อันนี้ก็ได้หุบทีนี่คือเกมเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่า patch นี้มันเป็นยังไงบ้างคือเราเล่นยื้อมากอันนี้ผมเอาพู่กันไฟมาเป็นทีมรับนะครับไม่ได้เป็นทีมบุกนะทุกคนนะจริงๆตำแหน่งของพู่กันไฟเนี่ยสามารถเล่นได้หลายหลากหลาย combo มากๆไม่ว่าจะเป็นรับก็ได้บุกก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์ใช้กับตัวมันนะมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับอืม อันนี้ก็จะดูแบบนานๆหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าเราเจอโอลิเวอร์ในการข่ม speed ไว้ตลอดเลยนั่นเองนะครับอืม เราเจอโอลิเวอร์ในการแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อ นี่แล้วก็ผนึกนี่ต้านทานผมเนี่ยเซมเป็ดแล้วก็อันนี้เห็นไหมมีในเรื่องของการสร้าง buff ดาบมาด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็จะได้ buff ความรู้มาโอลิเวอร์มันพยายามเหมือนคล้ายๆกับว่ารี skill เรานะครับผมอ่ะ รอนะครับอันนี้รออย่างได้รออย่างเดียวอ่ะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนะครับอืม แบบนี้นานมากครับตีแบบกันเป็นทั้งปีเป็นวันน่ะแต่ว่าพู่กันได้หกทีเนี่ยคือเกมเปลี่ยนเหมือนกันนะเออ ดูนะครับอันนี้หกปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยครับแล้วก็สร้าง buff ความรู้มาครับ โอเค ตีตีครับ เราพอเราได้หุบไปแล้วแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมรันรี่ปะ โอเค ทีนี้เราดูดมาจวบๆแล้วก็ X มาอันนี้เห็นไหม มันพลิกเกมได้นะครับผมจากจังหวะของแบบถ้าเราได้หุบโดนตัวจริงๆอ่ะคือแบบพลิกเกมได้เลยนะครับผมอ่ะ อย่างนี้คือแบบหุบตัวของโอเมจิถูกปั๊บคือสบายเลยนะครับผม และอันนี้ก็โยนมาแล้วก็หุบต่อครับเห็นไหมแล้วก็กด skill อย่างนี้ต่อครับนี่ คือมันสามารถที่จะพลิกได้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ตีลดเกจตายเลยครับผมเพราะว่าตัวของพู่กันเองอ่ะ stat เอ ที เค มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับทุกคนนะอืม เนี่ยอันนี้ก็เล่นชิวๆไปครับแต่ว่าระเบิดของพี่แกแรงจริงนะ ระเบิดของไอตัว ไอ้ ธาตุธาตุมืดเนี่ยแรงมากนะผมเห็นไหมเราหุบแบบนี้เห็นไหมเป็นการแบบหายจากตัวของ map ไปเลยนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าในกรณีที่มันเหลือตัวเดียวเนี่ยมันก็จะแบบโผล่ออกมานั่นเองครับแบบเฮ้ยเพื่อนตายหมดแล้วว่าอย่างเงี้ยเออ ประมาณนั้นนะครับโอ้ผมเจอคนเดิมๆซ้ำๆอ่ะโคตรเยอะนะทุกคนนะนี่เนี่ยพู่กันไฟนะผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ phase ของสาย speed นั่นเองครับมาดูกันซิว่าผมเล่นพู่กันไฟไว้ยังไงบ้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นทีมแว้นๆนะครับเน้นสองหุบนะฮะ combo ที่แบบน่ารำคาญมากก็คือกระเป๋ากับพู่กันไฟนะฮะนี่หุบไปสวยครับแล้วก็โยนให้พู่กันนี่แล้วก็หุบไปอย่างเงี้ยเป็นไงสองหุบแบบทุกคนรันรี่จัดนี่ โคตร easy นะครับผม สองหุบอะหวานเจี๊ยบแล้วก็ตีรถเกตมาครับ แล้วก็โอลิเวอร์พยายามพยายามรี skill นะอันนี้ตี stun ไว้ โอเค เราพยายามหุดเท่าที่เราจะหุบได้แล้วทุกคนได้แค่นี้นะฮะ โอเค กระเป๋าหุบงับหูอันนี้งับโกโจไม่ติดเหงาจัดนะครับผมทุกคน อันนี้จริงๆถ้างับโกโจติดเนี่ยเราจะสบายกว่านี้เยอะนะครับนี่แล้วก็ skill มาครับเร่งเกตนะครับพร้อมกับในเรื่องของแล้วก็ซ่อน monster โอ้อันนี้แบบไม่ติดอีก <laughs> เหงาจัด เร่งเกตพร้อมกับ buff ดาบนะมันจะทำให้เรามี damage แบบแซมๆด้วยอะไรเงี้ยอืม นี่โอลิเวอร์ประมาณนี้ครับ ตีครับ แล้วก็ตีครับ ปั๊บก็ให้โอลิเวอร์ก็ลำไปยับยับครับ พู่กันตอนนี้ skill สามมาหนีไหมเร่งเกตอีกแล้วนะครับผมมา นี้ตัวของลาคูนี่ก็ลางครับผมนี่แล้วก็กระเป๋าหุบเหมือนเดิมครับเป็นไงเป็นทีม combo ที่แบบถ้าฝั่งตรงข้ามถ้าเราได้เล่นน่ะฝั่งตรงข้ามร้องเนี่ยนี่แต่แต่ต้องบอกก่อนว่า skill สองมันไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่เลยทุกคนนะแม่นยำผมน้อยด้วยแหละเอาจริงอืม นี่พยายามตีครับผม โอลิเวอร์ก็พยายามลำยับนะครับผมตีป้าบหลับอยู่ แล้วก็กระเป๋าตีมาพู่กัน skill สองมาครับพร้อมเร่งเกจพร้อมแบบลบ buff แล้วก็สร้าง buff ดาบให้เพื่อนด้วยทำให้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างได้ turn บ่อยนะครับแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับนี่ชนะเลยเป็นไงลั่นจัดลั่นจัดนะครับลาคูนี่ตัวแบก <laughs> ช็อตเนี้ยไม่ใช่อะไรนะลาคูนี่น่าจะแบกยับอยู่นะเออเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ทีม speed นะครับทุกคนโอ้โหแบบเล่นโคตรมันน่ะเล่นสนุกจัด อืม ใครที่ยังไม่ลองเล่นก็ไปลองเล่นดูนะครับสนุกมากเลยนะจริงๆ สนุกแบบสนุกมาก มาครับอันนี้เป็นสายแทงยับยับนะครับผมมาเราก็ speed สู้ครับแบนลีดอันนี้ผมแบนเอาตัวของอาชอนยาไปนะคิดว่าอาชอนยาน่าจะแบบเร็วนะครับอันนี้เร่งมาปั๊บ แล้วก็ skill สองมาปึ้มโรโบตุยครับแต่พู่กัน skill สองหวานเจี๊ยบครับ แล้วก็ตีมาแล้วก็ skill สามพร้อม stun หมูได้ครับแล้วก็หุบเป็นไงหุบตัวของวาวาไฟไปเลยนะผมแล้วก็ skill สองมาแบบนี้ ตีฮิวขึ้นมาครับแล้วก็ตีครับ เอตีครับผม ตีครับตายแล้วเรียบร้อยนะครับ พู่กันเราเนี่ย skill สามครับเร่งเกตมาครับผมแล้วก็ได้ buff ดาบด้วย แล้วก็หุบเหมือนเดิมครับอันนี้ยังไม่ได้หุบนะครับเพราะว่าผมคิดว่าวาไม่น่าจะใส่เป็นตัวของ Extra Turn นะครับคิดว่านะเออ วาน่าใส่เป็น stun หรือไม่ก็ swift เนี่ยอันนี้ผมไม่ไม่ได้หุบนะครับลบ buff มาสวยครับ แล้วก็ยักษ์ทืบมาสวยงามครับ แล้วก็นี่แหละครับ นี่แล้วแล้วเราค่อยหุบอีกทีหนึ่งนะครับเป็นไง combo พู่กันไฟนี่คือแบบสุดๆนะสนุกมากแต่ว่า คือหลังๆเนี่ยเริ่มไม่ได้แล้วผมสู้ speed ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะทุกคน เออ speed ฝั่งตรงข้ามผมผมสู้ไม่ได้จริงนะครับเพราะว่ามัน ถ้าเจอทีม speed ท้มโถมมาผมจะสู้ไม่ค่อยไหวนะครับแบบอย่างทีมอย่างเงี้ยเขาไวจริงๆทุกคนเขาไวมากนะครับอืมบางทีแบบเขาไวเกินผมก็ผมก็ไม่ไหวจริงๆเงี้ยด้วยความที่มันเร็วเกินนะ speed ผมมันไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นเห็นไหมเนี่ยผมเจอ speed สู้มาผมก็ตกเหมือนกันครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ครับอืมก็นี่คือ comp แบบของพู่กันไฟนะครับผมอ่ะใครที่แบบ อยากใครที่อยากลองเล่นน้องก็ผมแนะนำให้ให้จับมาเล่นได้นะครับผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะฮะแต่ว่าต้องทำ rune ไวหน่อยนะแล้วก็ comp เฉพาะหน่อยนะครับสำหรับตัวของพู่กันไฟนะฮะก็ใครที่ชอบน้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะฮะประมาณนั้นละกันนะจ๊ะไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วก็ฝากไว้ด้วยนี่ใครที่ไม่อยากปวดหัวเรื่องการตี อาร์ ที เอ ครับเปียใหม่เซิร์ฟฟาร์มนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะจ๊ะหนุ่มๆบี